สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ และงานเทคโนโลยีงานนวัตกรรมของคนไทย ปีพ.ศ. 2559 ค่ะ ขณะนี้นะคะทุกท่านอยู่ที่บูธของเทคโนมาร์ท 2016 ค่ะ ซึ่งเป็นบูธเครื่องจักรกลของคนไทยนะคะ โดยฝีมือของคนไทยค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉัน MC น้ำแข็งค่ะ จะรับหน้าที่นะคะพาทุกท่านค่ะ เข้าไปนะคะชมค่ะสำหรับเครื่องจักรกลฝีมือของคนไทยนะคะ และเราจะเข้าไปสู่โลกแห่งอนาคตพร้อม ๆ กันตามมาเลยค่ะ
เครื่องอบปลาแดดเดียวนะคะ เป็นนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนจริง ๆ ค่ะ ทำไมต้องทำเครื่องอบปลาแดดเดียว ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่เราเห็นส่วนใหญ่ เราจะเห็นเป็นปลาแห้งนะคะ แต่ว่าชุมชนที่เขาทำปลาแดดเดียวเนี่ยเขาไม่ต้องการปลาแห้ง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำ นวัตกรรมที่มันตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนจริง ๆนะคะ และโจทย์ที่ชาวบ้านให้กับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาก็คือว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราจะได้ปลาแดดเดียวจริง ๆ ที่เป็นปลาที่ไม่ใช่ปลาแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องอบปลาแดดเดียวจึงเป็นเครื่องที่ ใช้หลักการของการเลียนแบบของแสงอาทิตย์มาทำปลาแดดเดียว จากการผลิตปลาแดดเดียวจริงๆของชาวบ้านเนี่ยเราก็จะพบว่าต้องใช้เวลานานถูกไหมคะในการที่จะทำให้ปลาได้เนื้อปลาที่เป็นปลาแห้ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ถ้าเครื่องนี้การใช้เครื่องนี้เนี่ยทำให้เราได้ปลาแดดเดียวเพียงครึ่งชั่วโมง ซึ่งชาวบ้านสามารถใช้เครื่องได้อย่างง่ายดายเสียบปลั๊กแล้วกดปุ่มได้นะคะ ภายในเวลาครึ่งชั่วโมง จะได้ปลาแดดเดียวประมาณ 10 กิโล แต่ถ้าเราใช้วิธีการตักปลาแบบปกติ มันต้องเสี่ยงต่อการอะไรคะแมลงวันตอม ไข่ปลาไข่แมลงวัน มันก็ไม่สะอาด และใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่ก็ต้องเสี่ยงต่ออะไรคะสภาพอากาศที่มันแปรปรวน ดังนั้นนะคะ เครื่องอบปลาแดดเดียว เป็นหลักเป็นเครื่องที่เลียนแบบการทำงานของแสงอาทิตย์ทำให้เราสามารถอบปลาได้ตอนไหนก็ได้ นี่เป็นจุดเด่นของโปรเจกต์นี้นะคะ เครื่องนี้จึงเป็นต้นแบบของชุมชนที่ต้องการทำปลาแดดเดียว ไม่ได้ทำปลาแดดเดียวอย่างเดียวนะคะ สามารถทำกล้วยตากทำหมูแดดเดียว เนื้ออบเนื้อแดดเดียวได้อย่างสบายๆเลยค่ะ คิดว่านวัตกรรมตัวนี้ตอบโจทย์ชุมชนได้อย่างแท้จริงนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนะคะเครื่องจักรกลฝีมือคนไทย เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมทุกชิ้นเลยใช่หรือเปล่า และงานในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะต้องขอบพระคุณด้วยสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรา นั่นก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีของคนไทย เพื่อคนไทยก้าวไกลสู่อนาคตนะคะ วันนี้ดิฉัน MC น้ำแข็งหมดหน้าที่ลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะจะเจอกันใหม่นะคะสำหรับกิจกรรมครั้งต่อไป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย